ตอนนี้เป็นเวลาตอนบ่ายนะครับผมตอนบ่ายนะครับ บ่าย 1:41 นาทีนะครับผมก็ได้ ไม่ไกลมากนะครับผม ผ่านไปเกือบจะชั่วโมงหนึ่งนะครับ ขุดได้ แค่แป๊บเดียวนะครับผม ทำถนนมาได้แค่แป๊บเดียว นิดเดียวนะครับไม่ใช่แป๊บเดียวต้องขออภัย ทำมาได้แค่นิดเดียวนะครับ ก็ประมาณ ได้ประมาณ3ร่องแล้วนะครับผมตั้งแต่ตอนบ่ายมานะครับ ที่เราทำถนนมาก็ร่องที่1ร่องที่2ร่องที่3คือตรงนี้นะครับผมตรงนี้ร่องที่4นะครับ ก็เพิ่งได้แค่3ร่องครึ่งนะครับ แล้วก็ เราก็จะฝัง ท่อ น้ำนะครับท่อน้ำ PVC นะครับผม ลงไปด้วยนะครับเวลาเขาจะสูบน้ำขึ้นมาจากสระใหญ่นะครับผม มันเขาจะเอามาต่อกับท่อตรงนี้นะครับให้มันไหลลงไปข้างล่างทางนู้นนะครับผม เราค่อย สะดวกเขานะครับ ค่อยสะดวกลูกค้าเวลา เขาจะสูบน้ำนะครับ ก็เขาสั่งงานมา ไว้ก่อนนะครับก่อนเขาจะไปกินข้าวนะครับผม ก็สั่งงานไว้ก่อนนะครับ นี้เขาออกไปกินข้าวนะครับลูกค้า ออกไปกินข้าวยังไม่กลับมานะครับผมเขาก็สั่งงานไว้ให้เอา เวลาทำถนนไปก็ให้เอาท่อนะครับลงไปวางให้เขาด้วยนะครับผม ก็ ทำเหมือนเดิมครับ คือก็ตัก ดินนะครับ จากสวนยางนี่แหละนะครับจากข้างๆนี่แหละ เอามาถมเป็นถนนนะครับ อันนี้น้ำก็ซึม วันนี้ ไม่น่าจะเสร็จนะครับผมไม่น่าจะทำถนนเสร็จนะครับ เพราะว่า มันยาวมากนะครับผมถนนน่าจะประมาณ1 กิโลกว่าๆนะครับมันค่อนข้างจะยาวมากนะครับ ตั้งแต่ปลายสวนจะไปถึง ต้นสวนครับมันก็ยาวนะครับ ก็ใช้เวลาค่อนข้างจะนานนะครับผมกว่าจะไปถึงข้างหน้า วันนี้ ไม่เสร็จแน่ๆนะครับ พูดได้เลยไม่เสร็จแน่ๆ ต่อขึ้นมาเรื่อยๆ ใส่ ปูน ยุงก็เยอะเยอะ ยุงลาย กัดตามมือตามอะไรตามขา ตาม น้ำไหลลงมาเรื่อยๆเลยนะ ก็ครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง BigKorn TV นะครับผม แล้วก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามช่อง BigKorn TV กันเยอะๆด้วยนะครับก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้รอติดตามกันได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ช่อง BigKorn TV ก็ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ